จำไม่ได้แล้วมันผมฟัง
โหดไหม
หล่อนะ
หลายเสือจนลืม
เสือจำเรียงโหดไหม
หล่อนะเสือจำเรียงอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอตีใหญ่เหรอ
โหดไหม
รูป ตีใหญ่ยังไงไม่รู้แต่แต่เสือจำเรียงเนี่ย
ตีใหญ่มันจะออกหน้าหน้าหน้า
รูป
อ่า
ตีตี
ร่างรูปร่างดีสูงใหญ่มีกล้ามเป็นมัดมัด
เป็นไง
เขาเรียกเขาเรียกชายไทยแท้
ไม่
ใช่ใช่ใช่
พี่เคยเจอเขาก่อนตายไหม
ไม่เคยเจอตอนที่เขาตายแล้ว
เจอแต่ตอน เขาตายแล้วยังรออยู่เลย
ใช่ยังรออยู่เลยแล้วหน้าเขานะ
เหรอ ศพเขาเป็นไงบ้างศพเขา
ไม่ได้ไม่ได้หน้าบึ้งนะเป็นไม่ใช่เป็นคนหน้าบึ้งนะศพ
ไม่ไม่ ศพ
ศพเขาแบบเหมือนนอนนอนแบบเฉยๆแบบไม่ไม่บึ้งเลย
อืม เขาเป็นคนรูปร่างหน้าตาเป็นไงนะ
สูงใหญ่
สูงใหญ่คมคลาย
หน้าตาเขาก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ
ตอนตอน
อ่า
ตอนที่นี่สมพี่สมชายเขารู้จักแต่ว่าตอนตายนี่เขาพี่เจอลักษณะเขาตายเป็นไง
เขาถูกยิงที่เขาถูกยิงเอาทะลุตรงตรงเนี้ย
สวย ผู้หมวดไปไหนครับผู้หมวด เข้าเวรเหรอครับ เข้าเวรสี่โมงเย็น สำลี สำลีมานี่หน่อย
ผู้หมวดโสดไหมจ๊ะถามดิ
สำลีมานี่หน่อยสำลี สำลีมานี่หน่อยมานี่หน่อย
น่าจะสูงร้อยแปดสิบนะจำเรียง
นี่สำลี เดี๋ยวต้องถามสำลีอะสำลีของแท้
ไม่คน เอ่อคน
คนไทยใหญ่
คนไทยสูงเอ้ยสมัยก่อนจะตัวใหญ่
ตัวสูงใหญ่
สำลี
ใช่
ครับ
ไม่เหมือนสมัยนี้
เสือเสือจำเนียงตายที่ไหน
ตายไอ้ตรงคลองเสือตายครับ
เขาเป็นไงลักษณะตาย
ตอนแรกเขาไปปล้นครับแล้วก็ไปเอาลูกสาวเจ้าของโรงสี
เออ โอ้ ที่ไหนโรงสีตรงไหน
เนี่ยตรงเนี้ยครับมันมีอยู่
แล้ว ฮะโรงสีสมัยก่อนอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ตรงนู้นครับ
ตรงไหนอ่ะ
ไอ้เข้าไปคลองเสือตายเข้าไปข้างในที่เราจะออกเส้นบางนาตราดนะครับ
อ๋อ เสือจำเนียงไปทำอะไร
อ่าไปอ่าไปข่มขืนลูกสาวเขา
อ๋อี
แล้วพอด เจ้าของเขาก็เลยมาแจ้ง
อ๋อ
ลองรู้ไหมครับตำรวจอยู่บนต้นไม้ยิงเสือจำเรียงตายเสือจำเรียงแค่ยังไงครับ
อ่าไหน
อีกขาอยู่บนเรืออีกขามันอยู่บนฝั่ง
อ๋อ ตำรวจที่ยิงเสือจำเนียงตายนี่อยู่บนต้นไม้
ครับเขาบอกเสือมาเสือมา
อ่า
ครับ
ซัดเลย
ซัดเลยครับตายเลย
ใช้ปืนอะไรยิง
เรียกว่าเสือสี่ขาเนี่ยนะกลายเป็นสี่
ไม่รู้ครับ
เหรอ
สองขา
อ๋อตำรวจที่ยิงเนี่ยเต้ป้า ป้า ป้าจะเอ่อป้าเอสบอกว่าคนที่ยิงตายเนี่ยตำรวจคนนั้นเขาให้
อืม ตัวตัวเล็กๆใช่
ให้เมียให้เมียข้ามปืนใช่ป่ะ
เขาบอกจับมันสามวันแล้วนอนไม่ได้แบบมัน
อืม อ๋อใช่
พอไปพอล้อมปุ๊บเจอแต่ผ้าขาวม้าตัวไม่มีเลย
เขามีคาถาครับสมัยก่อน
อ๋อ
เขาใช้คาถาอาคมครับ
สมัยก่อนเขา
เขาไม่รอดขื่อไม้ไม่รอดอะไรครับ
อ๋อ ผมนี่รอดทุกอย่างเลยผ้ากำมะกางเกงในผมรอดหมดเลย
<laughs>
เออมานี่มานี่ก่อนคือคือคือว่า
เราไม่มี
วันที่เขาตายเนี่ยก็เกิดจากการที่เสือจำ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 เรียงเยอะ
จำเรียง
จำเรียงครับ
จำเรียง
เขาไปอะไรนะ
ไป ปล้นแล้วก็ข่มขืนลูกเขา
แล้วเขาก็แจ้งความพื้นโรงพักไหน
ครับ บางพีเราเนี่ยแหละครับ
ตรงนี้เลย
หน้าอาคารไม้เก่าตรงศาลนะครับ
อ๋ออยู่ตรงหน้าตรงศาลนั่นเป็น
นี่ไง
หน้าหันไปทางคลอง
อ๋อโดน
ครับ
จ่าจ่า
บัว
จำได้
จ่าอะไรเนาะ
อ๋อ
เป็นสิบตำรวจ
คนที่ยิงอะนะ
ครับผม เป็นสิบตำรวจเองนะครับ
คนที่ยิงเสือจำเรียงตายเนี่ย
ครับผม
อ๋อขนลุกเลยนะเนี่ยแค่สิบตำรวจ
ทีมงาน ทีมงานอยู่อยู่อยู่
แต่ว่ากว่าจะติดสิบตำรวจก็น่าจะสี่ห้าหกปีแล้วเพราะสมัยก่อนมันมีพลสำรองพลสมัคร
ใช่ครับ
อืม อันนี้ทางหลวงเขามาเอามาตามข่าวเรื่องเสือจำเรียงมา
เปล่าครับ ผมก็ไม่ทราบครับถาม
อ๋อ อ๋อ
ผมก็ไม่ทราบครับ
อันนี้ที่ผมต้องถามว่าผมทำฟังมาบ่อยแต่ว่าคุณสมชายสอนยากสอนเย็นเนี่ย เพื่อนผมอ่ะแกสอนยากสอนเย็นมากนะ
เหรอ
ใช่แกบอกซ้ายหันแกก็ไปขวาหัน คนนี้แหละ
คนอย่างผมไม่ได้ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เนี่ย
อ่า ใช่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอสไปเอสนี่เพื่อนผมเลย ไปเอสเนี่ยอายุเจ็ดสิบห้า ไปเอสเห็นเสือจำเรียงตาย ตอนอายุเท่าไหร่นะ
น่าจะประมาณ ประมาณสิบ
สิบกว่าขวบ
สิบ สิบห้า
สิบกว่าขวบ
สิบสามสิบสี่คือนั่นน่ะ
อืม
อายุยังยังคือยังเด็กอยู่ยังเรียนหนังสือ
อืม ยังเด็กอยู่
น่ะยังเด็ก
กลัวไหมตอนเห็นศพเสือจำเรียง
ไปเจอหน้าเขาแล้วไม่มีความรู้สึกว่านึกกลัวเลย
อ่าเพราะ
เหมือนเขานอนแบบเขานอนแบบ
อ่า
หน้ายิ้ม
ทำ
หน้าเขาไม่ได้โกรธขึ้นอะไรเลย
ทำไมเขาถึงรู้จักเสือจำเรียงเยอะจังเลยคนบางพี
ก็เขามาตายที่นี่ไง
เพราะอะไร ไม่เขารู้จักเยอะมากเรื่องนี้ดังทั้งประเทศเพราะอะไร ไม่ไม่อยากรู้จริง เขารู้จักเพราะอะไรอ่ะ
เพราะก็เป็นเสือปล้นครับในเขตนี้นะครับรอง
อ๋อ อ๋อ
ใครมาบางพีโดนปล้นทุกคนครับ
ปล้นด้วยข่มขืนด้วย
ครับผม
มันที่มันตายเพราะข่มขืนเนี่ยแหละนะ
มันไม่ข่มข่มขืนแล้วครับข่มขืนเสร็จปุ๊บก็มันไม่ได้ตายนี่ครับ
ใช่ป่ะ ไม่เขาที่เขาตามล่าเนี่ยเพราะมันข่มขืนในคดีสุดท้ายใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ทำเอา
เพราะเขาทำคดีมาเยอะ
พอทำหนึ่งปล้นมาเยอะแล้วสุดท้ายไปข่มขืนลูกเท่าแก่โรงสี
ครับ ครับผม
มันเป็นการหยามกันไป
หยาม
หยามมากนะ
ครับ
ไอ้คดีข่มขืนนี่ถือว่าหยามพ่อแม่หยาม
หยามครับหยามพ่อแม่เขามากแล้วเขาคนมีตังค์อะครับสมัยก่อน
ใช่ไหม อ่า เดี๋ยวจัดซะ
สิบตำรวจเองครับสิบตำรวจยิง
อ๋อ เขาก็น่าจะ
ดังนะครับคนนี้
เหรอ
ครับ
ยิงเสือจำเรียงตายนี่
พอเสือจำเรียงอะขายข้างหนึ่งก็อยู่บนบก ขายข้างอยู่บนเรือเหมือนเขาเปิดทวารนะครับ
อ๋อ
คนโบราณโบราณก็คิดพูดอย่างนั้นจริง
ทวารนี่แปลว่าตูดไหม
เปิดทวารทั้งหมดนะครับ
ทวารทั้งห้ามีอะไรบ้างทวารทั้งห้า
ครับ มีอะไรครับ
อ่าไม่รู้อ่ะ
ผมไม่ค่อยรู้ครับ
ดินน้ำลมไฟอะไรใช่ไหม
ครับผมนั่นแหละใช่ ผมไม่ค่อยรู้อะครับ
อ๋อ อ่าอะไรนะทวารทั้งห้ามีอะไรบ้าง
หู
หู
จมูกปาก
จมูกปาก
อ่าปากได้ไหม
อ่า
แล้วก็มีน่าจะมีแบบเอ่อตาแล้วก็ก้นด้วย
ตา ตา อ๋อก้นอ๋อที่เปิดปิดเปิดมีขี้ออกเรียกว่าไอ้ที่มีขี้ตาขี้ปากขี้หู
มีด้วย
เขาเรียกว่ารูทวารแล้วก็
ครับ
สะโพกก้นเนี่ยนะ โอ้โหนี่นะครับท่านผู้ชม วันนี้สมชายสอนยากสอนเย็นแวะมาหาถึงที่นี่เลยนะ เลยได้ความรู้จาก
ไม่ได้แวะมาหาครับโดนไฟบังคับ
อ๋อ โอ้โห
พอไม่มีแว่นตาทำงานไม่เป็นเลยครับ
โหนักข่าวก็มาครับนั่นนักข่าวมา นักข่าวมาไหมครับนักข่าวโอ้ขับ บี เอ็ม มาเลย นี่ นักข่าวก็มาน่าจะมาเปิดงาน นี่ คนเก่าคนแก่ของบางพลีครับ ดูแล แถวนี้ทั้งหมด
ผมบอกลองนะครับสมัยก่อนนะครับลอง มันเป็นป่าปืนหมด
ขับ บี เอ็มมาเลยเหรอ โอ้ขับ บี เอ็มเลยเดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดา
ป่าครับ จะปล้นจะฆ่าอะไรมัน
ทำอะไรเดี๋ยว
เนี่ยพี่กินน้ำเอาน้ำอะไร
เป็นถนนลูกรังแดงอะครับ
เนี่ยฟังเสือจำเรียงเขาเล่าเรื่องเสือจำเรียงให้ฟัง
ส่วนมากเขาไปไหนเขาไปเรือครับ แล้วเขาจะรู้จักกันทุกคน
เอาน้ำอะไร
ที่ผมได้ฟังมาเนี่ยเพราะปู่ก็เล่าให้ฟัง
มาเปิดงานเหรอ
เวลามาต้องนั่งเรือสำรองมา
อ๋อ
ผมบอกพี่เลยนะ
อ๋อเอานี่เหรอ
ปู่ผมเล่าให้ฟังนะว่าบางทีกับ
ทำเองเหรอ
ราชาเทวะไม่ค่อยถูกกันนะครับ
อ๋อ มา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 
เดินข้ามฝั่งไปเดินได้นะครับ
อ๋อนี่จะเตรียมงานอะไรครับนี่ครับนี่
ต้องบอกกล่าวกันก่อน
พักพวกกันเตรียมงานอะไรนะ
ไม่งั้นโดนลูกซองครับ
งานรับบัวครับเวทีวัฒนธรรมหน้าอำเภอบางพลีครับ
organize งานรับบัวนะ อ๋อนี่เป็นทำ organize เองเลย
ไม่เหมือนสมัยก่อน
ครับ
โอ้โห ก็ไม่เคยบอกว่าร่ำรวยอะไรขนาดนี้
ผมบอกพี่เลยวัดหลวงพ่อโตนะครับ
ขับเบนซ์ก็เออขับบีเอ็ม มาทำ organize
มันเป็นวัดเล็กๆอยู่เลยครับ
โอ้โห เห็น ไม่อยากจะเชื่อนะคนเราเนี่ยนะแข่งบุญแข่งวาสนา แค่เต็นท์
โอกาสที่ผู้ใหญ่ให้
แค่เต็นท์เนี่ยก็ต้องโอ้โหแค่เต็นท์โครงสร้างนี่ก็เท่าไหร่แล้วไปละไปยังเสือจำเรียง อันนี้ทางหลวงเขาน่าจะมา งานรับบัวครับท่านผู้ชมครับผมลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ